ยังไงก็ระวังตัวระมัดระวังตัวกันบ้างนะคะ คือ คือ
ความหวังดีกับความ
มันก็อยู่ในเส้นบางๆเนาะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้วชาแนล วันนี้มาคุยกันที่ห้องนอนเนาะ เพราะว่าเลิกงานมาก็ทำกับโค้งกับข้าว แล้วก็สามีดูฟุตบอลอยู่ข้างล่าง ก็กลัวทีนี้พอมาทำคลิปก็กลัวมันจะเข้าเสียงฟุตบอลมันจะเข้ามาเนาะ ก็กลัวติดเรื่องลิขสิทธิ์ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องนี้นะคะ คือเราจะเห็นนะหลายๆครั้งที่เอ่ออย่างเรามีเพื่อนเพื่อนฝรั่งนะคะ เพื่อนต่างชาติ ผู้หญิงก็ได้ผู้ชายก็ได้นะคะ เขาเวลาเราเจอกันนะคะ เขาก็จะไม่ตินะคะ ไม่ติเราเรื่องเฮ้ย เอ่ออ้วนไปนะ ผอมไปนะ เฮ้ย ช่วงนี้ค้ำไปนะ เฮ้ย ช่วงนี้อ่ะอย่างนั้นอย่างนี้ คือเขาจะไม่ติข้อเสียเราเลยนะคะ เวลาเจอหน้ากัน เขาก็จะบอกว่า อุ้ยคุณสวยจังเลย อย่างคือหน้าตาถ้า ถ้าเราหน้าตาแบบดูไม่ได้เลยนะคะ แต่ว่าเราเฮ้ยทำสีผมใหม่นะคะ หรือว่าใส่ตุ้มหูใหม่มา หรืออะไรแปลกๆ คือ คือเขาจะหาเรื่องมาชมเรานะ ว่าอุ้ยสีผมสวยจังเลย อุ้ยตุ้มหูสวยจังเลย โอ้ยผ้าพันคอสวยจังเลย เขาก็จะจะพูดแต่เรื่องดีๆนะคะ มึงจะอ้วน มึงจะผอม มึงจะขี้เหร่ มึงจะอะไรเรื่องของมึงนะคะ เขาจะจะไม่ทักกันอย่างนั้น มันเป็นมารยาทพื้นฐานนะคะ แต่คนไทยเหรอ เฮ้ย เจอหน้ากัน หรือว่านานๆเจอกันที อุ้ย ผอมไปนะช่วงนี้ เอ้ย อ้วนไปนะช่วงนี้ เฮ้ย ไปทำอะไรมาถึงอ้วน แม่ คำนี้เจอบ่อยมากนะคะ อยากจะบอกว่าก็แหลกอะสิคะ ถ้าไม่แหลกมันจะอ้วนเหรอ ใช่ไหมคะ ก็ฉันต้องอยู่ดีกินดีสิ ใช่ไหม ฉันถึง ถึง ถึง ถึงจะ <laughs> น้ำหนักขนาดนี้ มีน้ำมีนวล คือบอกมีน้ำมีนวลก็ได้มึง ไม่ต้องทักว่าอ้วนนะ คำว่าอ้วนพูดเบาๆมันก็เจ็บแล้วนะ ไม่มีใครหรอกไม่อยาก ไม่อยากสวยเนาะ แล้วทีนี้อีกอย่างหนึ่งที่ที่ฝรั่งเขาเขาจะไม่คุยกันเลยนะ ไม่คุยกันเรื่องเงินเดือน อย่างเพื่อนที่ทำงานป้าแก้วเนี่ย อ่า เราก็จะรู้นะคะว่า เออ เข้ามาใหม่ เราจะได้เรทเท่านี้เท่ากันนะ แต่เวลาระยะเวลาทำคือถ้าห้าปีขึ้นไป ห้าปีขึ้นไป เจ็ดปีขึ้นไป สิบปีขึ้นไปเนี่ย เงินเดือนมันก็จะต่างกันนะคะ เราก็จะไม่มานั่งถามกันว่า เฮ้ย เอ่อ คุณได้เรทเท่าไหร่ ชั่วโมงละเท่าไหร่ อะไรแบบเนี้ย เฮ้ย เดือนนี้คุณได้เงินเดือนเท่าไหร่ ได้รับเท่าไหร่ เขาไม่ถามกันนะคะ เขาไม่ถามกัน เขาจะไม่พูดไม่ถาม ไม่ คือพูดเรื่องอื่นนะ เขาไม่มาถามเรื่องเงินแต่นะคะแต่แต่แต่ แต่มีคนเอเชียนะคะเอเชีย คือ ก็ไม่อยากบอกเนาะว่าเป็นอะไร <laughs> เอาแขกแล้วกันนะคะเป็นเป็นพวกแขกป้าแก้วก็ไม่ได้เหยียดนะเพราะว่าป้าแก้วมีเพื่อนแขกที่ทำงานเยอะมากนะคะแต่ เขาจะพูดถึงเรื่องอ่า ซื้ออันนี้มากี่บาทเฮ้ยซื้ออันนี้มาเท่าไหร่แพงไหม อ่า บ้านเช่าหรือว่า อ่า บ้านตัวเองนะแล้วสามีให้เงินใช้ไหม สามีได้เงินเดือนเท่าไหร่เฮ้ยสามีเราก็บอกไปว่าสามีเราเกษียณแล้วเขาบอกเฮ้ยได้เงินดีไหมได้ได้เดือนละเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยเราก็จะจะไม่พูดนะคะเป็นยิ้มยิ้มไปเขาก็จะรู้เองว่าเฮ้ย ไม่สมควรที่จะถามแต่ แต่ถ้าเป็นฝรั่งจริงๆฝรั่งแท้ๆนะคะที่อยู่ทางยุโรปไม่ว่าจะเป็นโปแลนด์สโลวาเกียหรืออะไรก็ตามที่เป็นฝรั่งนะคะ ที่ผิวขาวเขาจะไม่ถามเรื่องเงินเลยนะคะอันนี้มันก็เป็นแปลกๆนะถามว่าถามได้ไหม ก็ไม่อยากบอกอะมันเรื่องส่วนตัวนะอย่างผัวฉันให้เงินไหมเรื่องของกูอะเนาะ อ่าผัวได้เงินเดือนเท่าไหร่อ่าผัวได้ pension ไหมตัวเองได้เงินเดือนเท่าไหร่ต้องมีค่าใช้จ่ายอะไรไหม คือเรื่องของกูอะไม่บอกไม่ถามไม่ถึงถามก็ไม่บอกนะคะ แล้วทีนี้ แต่สังเกตไหมคนไทยเราพี่ไทยเราเนี่ย คืออย่างผู้หญิงไทยบางคนนะบางคนนะป้าแก้วไม่ได้เหมารวมทั้งหมดนะคะป้าแก้วจะนั่นแค่บางคนว่าเฮ้ย พอพอรู้จักกับฝรั่งมีแฟนปุ๊บนะคะเอาละก็จะเริ่มคุยละเฮ้ยอ่าแฟนฉันกิ๊กฉันผัวฉันเอ่อได้ หุยทำงานได้เงินเยอะนะเฮ้ยเขาส่งเงินให้ฉันเท่านั้นเท่านี้เท่านี้คือคือไม่มีคนถามนะไม่ไม่ไม่ถามไม่มีใครถามเลยแต่กูจะบอกอ่ะอย่าบอกอ่ะเข้าใจไหมอยากบอก เป็นความสุขส่วนตัวที่อยากบอกอ่ะเข้าใจไหมแจกแจงทุกรายละเอียดนะ ว่าแฟนฉันได้เงินไอ้ตรงนั้นตรงนี้เท่านั้นเท่านี้เขาเขียนพินัยกรรมอย่างนั้นอย่างนี้เขามีทรัพย์สินอย่างไรราคาเท่าไหร่มีที่ดินเท่าไหร่ รถเท่าไหร่เงินฝากธนาคารแบงก์กี่แบงก์กี่แบงก์แจกแจง ลงสื่อโซเชียลทั้งหมด นะซึ่ง คุณ ไม่จำเป็นไหมที่จะต้อง มาบอกคนอื่นนะอย่างหนึ่งที่ที่ที่ไม่อยากให้มาบอกก็คือ คือเราจะคบกันคนเราจะคบกันหรืออยากรู้จักกันไม่ได้อยากรู้จักกันที่ ที่ว่ามึงรวยนะเว้ยมึงรวยมึงมีผัวรวยมึงมีนั่นเขาอยากคุยเพราะว่าเขาชอบเราชอบนิสัยของเราจริงไหมคะคือคนเราถ้าไม่ชอบกันก็คงไม่อยากมาคุยกันไม่อยากจะเป็นเพื่อนกันไม่อยากจะรู้จักกันเนาะ แต่ คือไม่จำเป็นต้องมาแจกแจงถามว่า เขาเอาเงินมาแจกแจงอะไรแบบนี้มาบอกชาวบ้านชาวช่องอย่างเงี้ย เขาทำได้ไหม ทำเลยเรื่องของคุณคุณอยากทำอะไรคุณทำไปเลยนะแต่ที่ที่เอามาเล่าให้ฟังในวันนี้ก็คือ คือจะบอกว่าคนคนฝั่งฝั่งยุโรปเนี่ยเขาจะไม่ค่อยบอกกันนะคะแต่แต่พี่ไทยเราส่วนมากที่ป้าแก้วเห็นนะคะไม่ไม่ไม่รู้ว่าป้าแก้วโลกแคบไปหรือเปล่านะที่ส่วนใหญ่เลยนะคะจากร้อยเปอร์เซ็นต์ก็จะมีแบบ เอ่อเจ็ดสิบแปดสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะคะที่ที่มักจะจะมาอวดรวยกันแต่ แต่ส่วนใหญ่เมียฝรั่งที่อยู่เมืองนอกที่อยู่นานๆแล้วนะคะแล้วก็มีงานมีการทำเขาก็ไม่ได้มาคุยนะคะว่าเออฉันได้เงินเดือนเท่านี้ฉันได้อ๋อฉันได้เยอะกว่าแกนะฉันเฮ้ยฉันอาชีพนี้ถึงจะอย่างนั้นอย่างนี้ฉันก็ไม่มีนะคะป้าแก้ว ไม่ค่อยเห็นนะไม่ค่อยไม่ไม่ไม่ค่อยเห็นที่เขาจะมาโชว์อวดกันว่า ทำงานแบบนี้แข่งกันหรืออะไรนะคะป้าแก้วก็มีเพื่อนใน Facebook นะคะที่ที่ทำงานดีๆนะคะ เป็นพยาบาลก็มีนะคะ เป็นสายงานเป็นระดับผู้จัดการหรืออะไรก็มีเยอะแยะนะคะที่ที่มาทำงานอยู่ต่างประเทศเนี่ย แต่เขาก็ไม่ได้มาคุยข่มอะไร เราเลยนะคะหรือคนอื่นๆเลยจากการที่เราเข้าไปอ่าน Facebook หรือติดตามถึงแม้เราจะไม่ ไม่ได้คอมเมนต์อะไรก็ตามแต่เราก็ติดตามดูเราก็ชื่นชมห่างๆนะ ชื่นชม ไปกดไลค์บ้างบางครั้งนะคะแต่ชื่นชมว่าเออเขาทำงานดีเขาก็ไม่เหยียดคนเนาะเขาก็ เขาก็ไม่ได้ลืมตัวนี่เขาก็ทำแบบติดดินเขาก็ธรรมดาธรรมดา นะคะ ซึ่ง ถามว่าป้าแก้วเอามาพูดแบบนี้มีปมอะไรในใจไหม <laughs> ไม่มี ไม่มีนะคะ ไม่มีปมในใจอะไรเลยแต่ไปเห็นมาไงก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังว่าเฮ้ยฝรั่งเขาเป็นแบบนี้นะเว้ยคนไทยเป็นแบบนี้นะเว้ย แต่คนไทยบางคนก็ไม่ไม่อยากบอกนะคะเพราะว่ามันเป็นอันตรายกับตัวเองนะจะมาแจกแจงว่าเฮ้ยกูมีเงินมีทองมีอะไรมากมายขนาดไหนคือมันเหมือนเป็นการ เชิญโจรเชิญมิจฉาชีพเข้ามาเหมือนเปิดประตูบ้านให้เขาเลยเฮ้ยบ้านกูมีกล้องวงจร ติดตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้กล้องวงจรปิดนะใครเข้ามาบ้านฉันจะต้องเห็นกล้องวงจรปิดมุมนั้นมุมนี้เอ่อผัวฉันจะมีตู้เอ่อ เอ่อตู้นิรภัยนะจะฝากเงินจะเอาเงินไว้ตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้ คือไม่ต้องไปแจกแจงให้เขาป้าแก้วเห็นนะ อย่างคิดว่าเพื่อนๆหลายคนก็คงจะผ่านตามานะคะเห็นไหมอย่างในข่าวอย่างเมียฝรั่งนะคะ กลับเมืองไทยก็จะมีเงินมีทองมีอะไรเนาะจะเอาทองไว้ตรงนั้นตรงนี้ คือ โอ้ยวันนี้พาพ่อแม่ไปซื้อทองซื้ออะไรมามาก็มาอวดมาโชว์ก็ลงโซเชียล เสร็จแล้ว มือดีย่องเข้าบ้านนะคะกวาดไปเรียบเลยนะคะทั้งเงินสดที่แลกมานะคะแล้วก็ทอง สร้อยแหวนเงินทองนะคะ สรุปแล้วจับมือใครดมไม่ได้นะคะอย่างป้าแก้วคิดว่าก็คงจะเป็น เป็นเพื่อนๆคือญาติญาติพี่น้องหรือไม่ก็คนแถวๆนั้นนะที่เขารู้นะคะ อย่างเงี้ยก็มีนะคะ มีมาเยอะในข่าวเราก็เห็นเนาะยังไงก็ระวังตัวระมัดระวังตัวกันบ้างนะคะ คือ คือความหวังดีกับความเสือกมันก็อยู่ในเส้นบางๆเนาะอ่ะจะว่าป้าแก้วเสือกก็ก็ได้นะคะ นะคะเอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้เนาะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะเพิ่งอาบน้ำเสร็จหัวเหอยังเปียกหมดเลยนะคะ เพิ่งอาบน้ำเสร็จเอาละค่ะ หน้าสดมาก ไม่ว่ากันนะคะ เอาละค่ะวันนี้ป้าแก้วก็ขอเอวังด้วยประการฉะนี้แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ